เดี๋ยวนะฮะยังไม่เห็นปลาช่อนหมูปลาช่อนตัวใหญ่
เก้าปลาช่อนปลาดุ
โอ้ตัวใหญ่
อันนี้ก็ปลาช่อนนะครับปลาช่อน ถุงละ9ตัวถังละ9ตัว นะครับก็จะได้เงิน9ถัง9 ถุงนะ
เจ้าถังเอ้ย
ได้ทองด้วยนะครับ9ถัง9ถุง
หมดถังยางอย่าง
เอ้ ยบอย
ไปเดี๋ยวมันต้องไปเดิน
ไอ้ที่มัน
เดินเดินเดิน เราจะเดินไปห้วยกันนะครับเดินไปห้วย วันนี้ถ่ายทอดสดไปปล่อยป่า
อย่ามาไปสมมติอย่ามา มาอย่าลอง พี่บ้านเอายิงมาสั่งยิงไม่ไหน
มามา
มาเถอะ
มามา
ไปบ้าน ไป
มาอีกวันนี้มา
หามึงไป
พี่หลงทำไมวิ่งกลับบ้านทำไมล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแยกกัน
เฮ้ย
แยกแยกแยก
มามากับมามาอย่า
แยก
หาทูเฮ้ย มา ไปหามึง
กลับแล้วกลับบ้าน เอามามามา
จะมากับบ้านแล้วมึง หา เอ๊ะ